สปาเกตตี
แซ่บเลยจ้ะ รสชาติแบบเนาะใส่พริกได้อีกเยอะสำหรับอยู่ เนาะแต่ว่า
ได้ อีกจะคำ
วิธีการนี่บ่ได้ยากเลย
อีกจะคำก่อน
หวดน้ำปลาแดกแค่นั้นเลย
แม่ อีกจะคำก่อนเด้อ มันเลิศมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามช่อง YouTube จิ๋ว-แจ๋วนะคะ ก็เป็นช่องใหม่เนาะ แล้วก็ช่องของนกพรพนาเนาะค่ะ ฝากไว้นำฝากเข้าไปกดติดตามเนาะ แล้วก็ฝากแชร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุกูสุคนมื้อนี้ป้าแก้วชวนกินอันนี้ได้อจ้ะเด้อ นี่เป็นคลิปอยากแม่ซั่วข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นนะคะ วันนี้นะคะข้าวปุ้นของเราประมาณ1 กิโลเบิดอยู่บ่
บ่เบิดดอก
<laughs> แต่ว่าหิวอยู่แด <laughs> วันนี้มีความรู้สึกว่าหิวโหยนะคะ อยากกินส้มอยากกิน เฮ้ยเป็นบ่สวงจั่งใดบุอ่ะลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อีฉันเป็นคนชวนอมรรัตน์นะคะ กินนะคะ เอาแม่กับหัวซักหัวขวม เอาสไตล์เฮาเลยเนาะค่ะ เอาแบบของเราเลยนะคะเนาะ ใส่เครื่องปรุงใส่อีหยังสุสิ่งสุอย่าง ง่ายๆนะคะบ่ได้ตำนะจ๊ะทำเหมือนยำ เฮ็ดคือยำเฮ็ดง่ายๆนะคะ ใส่บักพริก ปลาแดกขี้ลา ง่ายๆ อร่อยอร่อย ว้ายเป็นตาเผ็ดเอาเผ็ดบ่
อืมเปล่าเผ็ดค่ะเดี๋ยวมัน กินยาก
กินยากบ่
ตอนนี้กำลังปรุงเนาะจ้ะ
สักครู่นะคะ น้ำตาลดอกอันนี้ ใส่ได้หลายเนี่ย ว้าว อันนี้เอาเท่าที่มีในบ้านตอนนี้นะคะ เพราะว่า อัน
บ่ออกไปใส่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจังจะออกจากบ้านเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้นี่บ่ไปใส่ อันนี้เฮา โซะลงสิได้เลย ว่าสั้น ฝากนะคะ มื้อนี้คุณอมรรัตน์บอกว่าสันสินั่งท่ากินเพิ่นว่า <laughs> เอาใส่ลงไปนะคะ หัวหอม มีหัวหอมแขก อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ไม่ใช่หอมบ้านเราเลย หัวหอมผักหอม ถั่ว
ถั่ว
อันนี้แกะเม็ดออกแล้ว แบบว่าแกะกะมี ใส่หมดเลย แล้วก็สุดท้ายเราจะตามด้วย
มะนาว
มะนา
ไม่ต้องเยอะมาก
วนะคะ
ชิมก่อน
จะไม่ต้องเยอะมากหรอกประมาณ4ลูกที่ทำไว้ บีบบักนาวสิน้ำลายไหลสินะ ห้ามอื่นน้ำลายน้ำเด้อ
เอาดีๆ
เอาดีๆ
พอก่อน
ได้มันได้อยู่แล้วโอเค อย่าเถียงเซฟนะมือนี่เป็นเซฟ ของเอ๋ย1ถาดเลยนะคะ เท่าที่เรามีนะคะ อัน ปกติมากินกับกุ้งขั่ว เท่าที่มีนะคะ กุ้งทอนแองแมงอยู่ ใส่มาเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาทูนะคะ
ปลาทูจ้ะ
ปลาทูนะจ๊ะ แกะแล้ว
นี่จ้ะแกะแล้ว
ว้าย
มาเบิ่งไกลๆจ้ะ
ความที่แบบว่า ได้บ่ ซิมเบิงบ่ ซิมเบิงกันเนาะ
มาจ้า
เอาละบ่จ้าเรียบร้อยแล้วนะจ้าลงมือนะคะนะคือโอ้ยน้ำลายไหลนะเจอนะเจอ
นี่กินกับกุ้ง ลวก
พี่น้องเอ๋ยเอ้า
กุ้งขั่ว
ทำไมไม่เอาผักเรามาล่ะโอ้ยทำไมฉันพูดเสียงดังขออนุญาตนะจ๊ะ แบบว่า
อืม
บุมบุมบลุมบุมบัม
อืม กับกระถินริมรั้ว
รสอ่ะ รส
อร่อยอะค่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
ไม่กินนานแล้วนะ หอมค่ะ ผักเราเยอะนะคะ แต่เราไม่ได้เอาเข้า ผักกระหลายพี่น้องคะ ถ้าถึงบ่เหยื่อเด้อ
จ้ะ อุ้ยอร่อยจังเลย
อร่อยอ่ะ
โกโลเกเร
โกโลเกเรนี่คือสไตล์นางนะคะ
โกโลเกเรแซ่บ
<laughs> คันเมื่อใดแกงเป็นหมอๆนั้นอมรรัตน์นะคะ อมรรัตน์เขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำอาหารที่แบบละเอียดละออละอ่องละแองนะ
<chuckles> <chuckles>
แต่ถ้าสไตล์จิราพรนะ เป็นโกโลกิเละแซ่บสุด
<chuckles>
ขอน้ำมันหน่อย
มาจ้า
ดูก่อน
อันนี้กฐินริมรั้วของเรานะ ผักก็กินตามที่เราต้องการเลยเนาะจ้ะ
ใช่
จริงๆก็อยากใส่มือแต่ว่า
อืม
มือมัน
แม่น
มักแพ้เนาะแพ้ <laughs> ใส่บ่ได้
รูดปื๊ดรูดปื๊ดอันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะ ได้กิน ฝนตกมากก็สิเป็นสุดใหม่อีกแล้วเด้อผักกฐินบ้านเฮาก็เด้อ
อุ้ย แม่นค่ะเป็นดอกเป็นหยัง
โชคดีมากเนาะ
อือหือ
โชคดีหลายบ่ต้องไปหาไกลแล้วก็บ่ต้องไปซื้ออยู่ตลาด
อือ
ต้นนี่กินได้เบิดปี
แต่ก่อนนี่ ขี่รถอ้อมอยู่ว่าสั่นหาอันนั้น
หาเนาะ ถ้าเห็นตามข้างทางก็พากันจอดเก็บเนาะ
จอดเอา <laughs>
บัดนี้ อันนี้บ่ต้องเลยนี่ บ้านหลังนี้ของเราเอง
อยู่หน้าบ้านเลย
เหมือนเราปลูกไว้เองอะติ ทั้งๆที่บ่แม่นหน้าบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ต้องได้น้ำด้วยนะ ขอน้ำด้วยนะคะ
ใช่
อุ้ยหยดจดจด
อืมแซ่บจ้ะ คุณพี่ตากล้องบอกว่าจ้งไว้ให้ตากล้องนั่นเลย <laughs>
ให้น้ำซะเนาะได้ให้น้ำซะเนาะ
อากาศมื้อนี้กะ ครึ้มๆแน่นอนจ้ะเนาะ
อากาศอึมครึมค่ะ ฝนตกเมื่อกี้ตกปล่อยๆ ตกปล่อยๆแล้วก็หยุด ทุกสิ่งอย่างคือเอาที่มีในบ้านนะคะ
ใช่เพราะเราไม่ออกไป
อาจจะ แมนจะ
ให้น้อยที่สุด
ของที่ซื้อมานี่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อือหือ
อาทิตย์หนึ่ง มีอะไรก็กิน ที่แรกว่าสิเฮ็ดหยังก็ฮะ กินโอ้เห็นฝนตกดิน ขนมจีนตีนไก่ดีว่าฮะว่าซั่น
<laughs>
ตีนไก่ไม่มี
รอไว้
ไว้ก่อน ปลากระป๋อง ก็ไม่กับบ่แซ่บปานใดเนาะ
<laughs>
มันต้องแบบตีนไก่
เจอสูตร
ใช่
หึ
สปาเกตตี
แซ่บเด้อจ้ะ รสชาติแบบเนาะใส่พริกได้อีกเด้สำหรับจิ๋ว เนาะจะว่าบ่
ได้
อืม ถ้าเราต้องการแบบเผ็ดก็แบบเติมพริกแต่ว่ารสชาติอย่างอื่นน่ะนัวแล้ว
ได้ ขออนุญาต แป๊บแป๊บ
อืม มันก็เป็นสูตรแบบว่า <laughs> มักหยังก็ใส่แบบนั้นหมดเลยจ้ะ
ใช่เราชอบอะไรแล้วก็ ใส่ลงไปนะคะ ลืมไปว่า บ่มีน้ำโอ้ย เห็นว่ากระได แม่เลยสิแค้น ถ้าฉันในเด้อ รอฉันด้วย
มาค่ะ
รอฉันด้วยค่ะ
แซ่บจ้า นัวนัว
บ่เป็นหยังฉันต่อให้ล่วงหน้าได้
<laughs>
มีคนทักมาบอกว่าเดี๋ยวจะกินบ่ทันฉัน ค่ะ ให้ไปหนึ่งแก้ว อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆค่ะพี่น้อง เป็นอีหยังที่ง่ายๆเนาะ ง่าย
อืม
ง่ายแล้วกินอร่อยอ่ะ
ง่ายๆแล้วก็อร่อย
ว้าว อืม อืม รสนะ ต้นหอม ได้หมดวิตามินซี ได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม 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 อุ๊ย ย่อยไปตามผัก
เป็นจั่งใด
บ่ปาก
<laughs>
จุก
แซ่บจ้ะแซ่บ ใส่เบิดซุหอม
กินขาโควิดเด้นี่วิตามินซีทุกสิ่งอย่างหัวหอม
แปลกเนาะหัวหอม
อืม
กับไอ้ ต้นหอมซื้อดีดีกินเข้าไปแล้ว เหม็นอยู่หลายหมื่นนะจ๊ะ
หอม หอมค่ะกินเข้าไปแล้วก็หอม
กินเข้าไปแล้วก็เหม็น
อืม เอา อันนี้คือว่า
หืม
ก็หอมไปของ
อันนี้กินแล้วก็เหม็น แต่เฮาก็มักกิน
อันนี้กินแล้วก็เหม็นไง <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นต้นด้วยหอม สูตรเนาะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งของพวกเฮาเนาะจ้ะ
รสอ่ะ ใช่ เมนูที่ ชื่นชอบนะคะ
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเด้จ้ะถ้าเฮ็ดอันนี้
อืม
เนาะ เหมือนแบบจะต้องกิน ซุ่มแซวอ่ะ
อันเท่าไหร่คือแซ่บ หลายๆคน ย่ามไป ลงไฮลงหน้าเนาะ
จ้ะ
ขออนุญาต อร่อยชอบ
อือฮึ
รอบหน้าเดี๋ยว จัดเยอะๆหน่อย
อร่อยอร่อยโอเค โอเคเนาะค่ะพี่น้อง
โอเคพอหายอยากน้ำกัน
<laughs> วิธีการนี่บ่ได้ยากเลย
อีกจะคำ อีกจะคำก่อน
หวดน้ำปลาแดกแค่นั้นเลย
แมน อีกจะคำก่อนเด้อ มันเลิศมากค่ะ
<laughs> จ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามช่อง YouTube จิ๋ว-แจ๋วนะคะ ก็เป็นช่องใหม่เนาะ แล้วก็ช่องของนกพรพนาเนาะค่ะ ฝากไว้นำฝากเข้าไปกดติดตามเนาะ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยเนาะค่ะ พี่น้องเพื่อก็จะได้รู้ว่าเอ้ยนกพรพนา มี YouTube มีช่อง YouTube มีเฟซ มี Instagram เนาะจ้ะ จังใดก็ฝากไว้นำนะคะ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ